สวัสดีค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ใน 2 ตอนแรกเราได้คุยกันถึงภัยร้ายจากอนุมูลอิสระ และความสำคัญของ SOD ใน SOD More กันไปแล้วนะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเลยครับ อยากรู้ว่าเบื้องหลังที่ซ่อนอยู่ใน SOD More ที่มาจากผักผลไม้ 125 ชนิดนั้นมีอะไรบ้างครับ
แน่นอนค่ะ SOD More ไม่ได้มีแค่ SOD เอนไซม์สุดยอดเท่านั้นนะคะ แต่ยังอุดมไปด้วยสารพฤกษเคมี หรือไฟโตนิวเทรียนที่สกัดจากผักและผลไม้มากถึง 125 ชนิดเลยค่ะ ที่สำคัญคือเราคัดสรรพืช 5 สี แต่ละสีก็มีคุณสมบัติเฉพาะตัวในการดูแลร่างกายเราค่ะ
เจาะจงตามสีเลยเหรอครับ สุดยอดไปเลยครับ แต่ละสีดูแลอวัยวะไหนบ้างครับ
สีเขียวจะช่วยดูแลลำไส้และระบบทางเดินอาหารให้แข็งแรงค่ะ สีแดงบำรุงหัวใจและหลอดเลือดของเราให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สีเหลืองช่วยฟื้นฟูและบำรุงดวงตาที่ต้องเผชิญแสงสีฟ้าจากหน้าจอทุกวัน สีม่วงเสริมเรื่องสมองและความจำให้สมองปลอดโปร่ง และสีขาวช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกค่ะ ครบทุกส่วนสำคัญในร่างกายเลยใช่ไหมคะ
ครบวงจรจริง ๆ ครับ ดูแลจากภายในสู่ภายนอกอย่างแท้จริงเลย แล้วเทคโนโลยีที่ใช้ในการสกัดนี่พิเศษยังไงครับ
นี่คืออีกหนึ่งความลับที่ทำให้ SOD More มีประสิทธิภาพเหนือใครค่ะ เราสกัดด้วยวิธีพิเศษที่เรียกว่า Biosymbiotic Culture Technology จากประเทศไต้หวันค่ะ กระบวนการนี้ใช้เวลากว่า 180 วัน เพื่อให้ได้เอนไซม์ SOD ที่เข้มข้น และมีคุณภาพสูงสุด
ใช้เวลานานขนาดนั้นเลยเหรอครับ แสดงว่าพิถีพิถันมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และคุณภาพของเราได้รับการการันตีจากสถาบันระดับโลกด้วยนะคะ SOD More ได้รับการทดลองจาก TUV Rheinland ประเทศเยอรมนี ว่ามีค่า ORAC สูงถึง 18,450 UMOL ต่อ 15 ml ซึ่งเป็นค่าที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการทดสอบมาเลยค่ะ
นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมต้องการ ทั้งส่วนผสมจากธรรมชาติหลากหลายชนิด และเทคโนโลยีการสกัดระดับโลกทำให้ SOD More เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ
ถูกต้องค่ะ ด้วยคุณสมบัตินี้ SOD More จึงพร้อมเป็นเกราะป้องกัน และฟื้นฟูสุขภาพให้คุณอย่างแท้จริงค่ะ อย่ารอช้านะคะ